ตามประวัติศาสตร์ของเราจะเห็นได้ว่า คราวใดที่ชาวไทยมีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ชาติก็รอดพ้นจากภัยพิบัติสู่ความเจริญรุ่งเรือง แต่คราวใดที่ขาดความสามัคคีกลมเกลียวกัน ก็ต้องประสบเคราะห์กรรมทั้งชาติ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ค่ะจูนพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางเทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้มีการจัดการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพ อาสาสมัครผู้ดูแลผู้ป่วยเรื้อรังนั่นเองค่ะ ส่วนโครงการนี้นะคะจะมีรายละเอียดแล้วก็ความเป็นมาเป็นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันด้านในค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนก็ยืนอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขกับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านนายกค่ะโครงการนี้มีชื่อโครงการว่าอะไรคะ
ครับก็ตามนี้เลยนะครับโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขครับ
ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ มีนโยบายยังไงคะถึงเกิดโครงการโครงการนี้ขึ้นได้
ก็เริ่มต้นนะครับเนื่องจากว่าแต่ก่อนในเทศบาลเมืองแสนสุขเรามีศูนย์บริการสาธารณสุขก็คือที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็พยาบาลวิชาชีพของทางเทศบาลเนี่ยก็มีหลายท่านนะครับก็มีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ท่านสมัยก่อนแล้วก็บังเอิญว่าเรามีหน้าที่ต้องดูแลผู้ป่วยที่สำนักงานก็คือว่าคนที่เข้ามารักษาเนี่ยเกือบทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้พยาบาลเนี่ยไปลงพื้นที่นะครับไปสำรวจตามชุมชนไปรักษาผู้ป่วยที่อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางมาที่ศูนย์ที่นี่หรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างลำบากเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอเพราะต้องประจำที่นี่แล้วช่วงหลังเนี่ยนโยบายตัวผมเองเนี่ยต้องการขยายบริการให้กับทางประชาชนมากขึ้นเราก็เลยเซ็นบันทึกข้อตกลงร่วมกับทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพานะครับหรือศูนย์สุขภาพทางมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสิทธิ์เนี่ยท่านเป็นผอ.โรงพยาบาลอยู่ก็ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็มีการเซ็นบันทึกข้อตกลงก็คือเทศบาลก็ยกสถานที่แห่งนี้ให้กับทางมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นผู้ดูแลรักษาผู้ป่วยแทนเราเนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลมีศักยภาพมากกว่า มีนายแพทย์เข้ามารักษาเนี่ยทุกวันเลยจากสมัยก่อนเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งวันเท่านั้นครึ่งวันด้วยซ้ำนะฮะช่วงนี้มีนายแพทย์มาประจำทุกวัน ก็ครึ่งวันเช้าของทุกๆวันก็จะมีนายแพทย์มาประจำเพราะฉะนั้นก็จะดูแลประชาชนได้ทั่วถึงขึ้นเพราะฉะนั้นพยาบาลเราก็จะหมดหน้าที่ตรงนี้ลงนะครับเราก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำพยาบาลวิชาชีพของเทศบาลเนี่ยไปดูแลผู้ป่วยตามชุมชนลงพื้นที่เพื่อจะได้ดูแลให้ทั่วถึงตามนโยบายของผมเองนโยบายเทศบาลเราดูแลคุณภาพชีวิตมากกว่าด้านอื่นๆนะครับเราก็เลยได้เริ่มต้นต่อเนื่องมา
ค่ะระยะเวลาของโครงการนี้ล่ะคะเกิดขึ้นทั้งหมดกี่วัน
ครับถ้าการอบรมเนี่ยใช้เวลาเพียงสองวันนะครับโดยวิทยากรก็มาจากทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาก็คืออบรมเบื้องต้นนะครับแล้วก็ในการดูแลผู้ป่วยหรือการฉีดยาการอะไรที่เป็นการแพทย์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยก็อาสาสมัครอสมเราก็สามารถทำได้อยู่แล้วแล้วก็มาอบรมเพิ่มเติมนะครับในส่วนที่มีความจำเป็นที่ว่าจะดูแลในเฉพาะจุดไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นผู้ป่วยเรื้อรังหรือว่าคนพิการเรื้อรังแล้วก็ผู้ที่ชราภาพที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ก็จะมาอบรมในส่วนเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับก็ใช้เวลาเพียงสองวันแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะลงพื้นที่เลย
ในวิธีการดำเนินการล่ะคะมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากการอบรมแล้วก็คงจะต้องมีพี่เลี้ยงก็คือนางพยาบาลของเทศบาลเราก็จะต้องลงพื้นที่ไปด้วยคืองานพวกนี้เราจะไม่ปล่อยให้ทางอสมเนี่ยลงไปโดยลำพังเราจะมีพี่เลี้ยงก็คือพยาบาลวิชาชีพเลย จะลงไปตามบ้านเรือนนะครับโดยอาศัยชุมชนด้วยชุมชนก็จะต้องพาเข้าไปในหมู่บ้านเรือนที่มีผู้ป่วยนะครับที่ลงทะเบียนไว้ซึ่งบางทีเนี่ยตัวเทศบาลเองเราจะเข้าไม่ถึงเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนหรือว่ามีความเดือดร้อนอะไรก็จะให้ทางชุมชนเนี่ยเป็นผู้ทำงานร่วมกับอสมต่อไป ก็จะทำตลอดเลยต่อไปนี้จะไม่มีไม่มีสิ้นสุดนะครับเราเริ่มโครงการนี้เราก็จะเวียนไปเรื่อยๆจะอาจจะตรวจเยี่ยมทุกเดือนหรือเรื่อยแล้วแต่อาการนะครับความถี่
ค่ะแล้วอย่างนี้เกี่ยวกับสมาชิกนะคะสำหรับอาสาสมัครค่ะเรามีวิธีการคัดเลือกยังไงบ้างคะ
ครับเราจะมีการสมัครนะครับสมัครแล้วก็มีการทำข้อสอบนิดหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นเราไม่ค่อยมีวิธีการยุ่งยากเนื่องจากตรงนี้เราถือว่าเขามีจิตอาสาก็เขาตั้งใจที่จะมาร่วมศึกษาแล้วก็ช่วยกันดูแลด้านสาธารณสุขในพื้นที่เราสื่ออาศัยการอบรมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เทศบาลเป็นพี่เลี้ยงนะครับก็ขั้นตอนก็คงไม่มากเพียงแต่ว่าเราจะต้องขอบุคคลที่มีศักยภาพแล้วก็ต้องไม่เป็นโรคนะครับแล้วก็ไม่มีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอะไรทั่วๆไปประมาณนี้นะครับ
แล้วส่วนใหญ่ล่ะคะอาสาสมัครเนี่ยมาจากที่ไหนคะ
ก็เป็นคนในเขตชุมชนแสนสุขนี่เองนะครับส่วนใหญ่เราก็จะแยกตามชุมชนเนื่องจากว่าเขาต้องทำงานร่วมกับทางชุมชนอาศัยคนในชุมชนก็ทำงานด้วยกันง่ายนะครับตอนนี้เราก็มีร่วมร่วมสองร้อยเกือบสามร้อยคนแล้วนะครับแต่วันนี้เรามาอบรมกันประมาณหกสิบท่านก่อนอันนี้คือระดับแกนนำหลังจากนี้แกนนำก็ก็จะไป ไปสอนหรือว่าไปแนะนำตัวลูกทีมต่อ
แล้วอย่างนี้ล่ะคะวิธีการที่เราจะเลือกชุมชนต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ก็ทางชุมชนเรามีคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับเราจะให้ทางแต่ละชุมชนเนี่ยเลือกตั้งประธานชุมชนแล้วประธานชุมชนก็จะไปเลือกคณะกรรมการชุมชนเองในทีมงานซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเรามีสิบเก้าชุมชนนะครับณปัจจุบันก็ยังมีสิบเก้าอยู่แล้วกรรมการเนี่ยก็ชุมชนละเก้าท่านแต่ว่าเทศบาลแสนสุขตอนนี้ผมมีนโยบายกระจายอำนาจนะครับก็คือว่าเราจะซอยชุมชนย่อย นะครับก็จะให้ประมาณจะขยายไปถึงสี่สิบสามชุมชนภายในปีนี้นะครับก็จะมีการ ชุมชนเราก็จะมากขึ้นเพื่อที่จะดูแลทั่วถึงให้มากขึ้น
สำหรับโครงการนี้ล่ะคะส่งผลดียังไงบ้างกับชาวแสนสุขของเรา
โอ้แน่นอนครับก็คือว่าผู้ผู้ป่วยเรื้อรังผู้ป่วยคนชรานะครับหรือว่าผู้พิการที่อยู่ตามบ้านเรือนเนี่ยที่ไม่สะดวกในการเคลื่อนย้ายมาที่ศูนย์พยาบาลเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้นะครับก็คือว่าหมอไปถึงที่เลยพยาบาลไปดูแลถึงที่คอยไปตรวจสภาพว่าควรจะต้องอาการเป็นอย่างไรถึงขั้นไหนแล้วถ้าอาการไม่ดีขึ้นอาจจะต้องมาโรงพยาบาลหรือเปล่าเขาก็จะไปช่วยตรวจให้คัดกรองให้นะครับก็คือไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยทั้งคนที่ลูกลูกหลานที่อยู่ที่บ้านที่จะต้องพามาถึงโรงพยาบาลหรือพามาที่ศูนย์สาธารณสุขนะครับทางเราก็เลยจะไปช่วยดูแลให้ถึงที่เลย
แล้วสำหรับโครงการนี้ล่ะคะมีหน่วยงานไหนที่บอกว่าเข้าร่วมตลอดระยะเวลาของโครงการเลย
ก็หลักๆก็คงเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลของกองสาธารณสุขของเรานะครับแล้วก็โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขสามหน่วยงานร่วมร่วมกัน แล้วก็อ๋อมีกองทุนหลักประกันสุขภาพด้วยซึ่งตัวที่เราจัดกิจกรรมเนี้ยเราใช้งบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ ซึ่งเป็นกองทุนที่เรารัฐบาลอุดหนุนมาแล้วก็เทศบาลอุดหนุนเพิ่มด้วยครับ
เท่ากับว่าสมาชิกที่มาอบรมกันในวันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่าย
อ๋อไม่เสียเลยครับเราก็ถือว่าเขามาอาสาแล้วเราก็ไม่ไม่คิดค่าใช้จ่าย ครับ
เอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านนายกนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับก็อยากจะฝากชุมชนทุกคนนะครับพี่ป้าน้าที่อยู่ที่บ้านถ้าท่านมีความต้องการให้ทางพยาบาลลงไปพื้นที่ไปสำรวจหรือว่าไปรักษาผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพิการผู้ป่วยเรื้อรังหรือผู้ที่ทุพพลภาพหรือชราภาพเนี่ยก็ยินดีนะครับแจ้งมาที่เทศบาลเมืองแสนสุขนะครับกองสาธารณสุขแล้วเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ลงไป ครับ
ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและด้านหลังของจูนตอนนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของพิธีเปิดโครงการนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
บางแส
โครงการนี้
นแสนสุข
ซึ่งมีอาสาสมัครสาธารณสุขเข้าร่วมอบรมในโครงการนี้ทั้งสิ้นจำนวน
สาม
หกสิบ ท่าน เพื่อพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขให้มีความรู้และทักษะในการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องที่บ้าน โดยบูรณาการทุกภาคส่วนในพื้นที่เทศบาลเมืองแสนสุข อันได้แก่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองสวัสดิการและสังคม ร่วมเป็นทีมสหวิชาชีพ เข้าไปดูแลสุขภาพผู้ป่วย ตลอดจนให้การแนะนำ ดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องที่บ้าน เพื่อให้เกิดพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง ไม่ให้ผู้ป่วยเกิดภาวะแทรกซ้อน อีกทั้งจะนำไปสู่บริการใกล้บ้านใกล้ใจ
ขอขอบคุณท่านปลัดเทศบาลนะครับท่านสารวุฒิรอดอยู่ครับโดยอย่างที่ท่านปลัดได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าวันนี้โครงการของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะต้องดูแลประชาชนในเขตแสนสุขของเรานะครับเดี๋ยวเล่านิดนึงก่อนนะครับก่อนที่เราจะจัดโครงการเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยทางพยาบาลหรือหมอของเราเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเนื่องจากว่าต้องรับผิดชอบตัวสาตัวที่ศูนย์สาธารณสุขแห่งนี้นะครับคือต้องมีการตรวจผู้ป่วยทุกวัน ในขณะนี้เนี่ยเราได้เซ็นบันทึกข้อตกลงร่วมกันกับทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพานะครับที่ว่าเราจะยกตัวอาคารนี้แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยให้ทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยให้เขามาดูแลนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พยาบาลของเราที่เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยก็จะมีหน้าที่บทบาทตรงที่รักษาดูแลเนี่ยน้อยลงทางตัวผมเองแล้วก็กองสาธารณสุขก็เสนอกันมาว่าเราน่าจะทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์โดยอาศัยพวกท่านนะครับอาสาสมัครอสมของเราเนี่ยที่จะต้องเป็นผู้ที่ลงไปดำเนินการพร้อมกันก็คือว่าเราจะอาศัยเป็นเชิงรุกคือเข้าไปในตัวบ้านเลยในแหล่งชุมชนต่างๆซึ่งส่วนใหญ่อสมเราก็อยู่ในชุมชนอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอรบกวนทุกท่านนะครับอสมเนี่ยเราก็จะมีบทบาทเพิ่มขึ้นอีกนะครับนอกเหนือจากที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยคราวนี้เราก็จะมีบทบาทที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีความสำคัญมากขึ้นคือทุกท่านเนี่ยต้องช่วยลงไป ในพื้นที่นะครับแต่ละชุมชนที่พวกท่านอยู่แล้วก็ทางคุณหมอหรือพยาบาลของทางเทศบาลเนี่ยก็จะลงไปรักษานะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยเรื้อรังคนชราแล้วก็ผู้พิการถึงบ้านเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากให้ทำมานานแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าเรามีภาระมากมายครับพยาบาลเราก็ไม่ไม่เพียงพอต้องมารักษาประชาชนทั่วไปอยู่ที่ศูนย์ที่นี่เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีโอกาสแล้วนะครับเราก็เลยต้องใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านมีส่วนร่วมกับทางเทศบาลนะครับในการดูแลพี่ป้าน้าอาหรือเพื่อนพ้องในหมู่บ้านของท่านเองก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีความสำคัญมากนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ช่วยกันรับฟังแล้วก็ไปบอกเพื่อนๆอาสาสมัครสาธารณสุขท่านอื่นด้วยนะครับเพราะของเราก็มีหลายร้อยคนนะครับวันนี้เรามาร่วมประมาณหกสิบท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอาศัยพวกพี่ป้าน้าอาเนี่ยนะครับไปช่วยประสานงานแล้วก็สอนต่อไปก็ได้นะครับเพื่อที่จะลงไปช่วยกันให้ทุกถึงครัวเรือนให้มากที่สุดนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะคะท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดี บางแสน
สิ้นสุดการรอคอยกับศึกแสนสุขครับครั้งที่ สามสิบห้า การแข่งขันฟุตบอลและฟุตซอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองบางแสน ชิงถ้วยจากท่านสนธยาคุณปลื้มนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรี เทศบาลเมืองแสนสุขเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านร่วมชมและร่วมเชียร์การถ่ายทอดสดพิธีเปิดศึกฟุตบอลและฟุตซอลแสนสุขครับครั้งที่ สามสิบห้า ในวันศุกร์ที่ เก้า มีนาคม พร้อมชมฟุตบอลคู่พิเศษนัดเปิดสนามระหว่างพัทยายูไนเต็ดปะทะศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี สดจากสนามเทศบาลเมืองแสนสุขตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาและชมคู่ปิดสนามพร้อมชมพิธีปิดการแข่งขันในวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เอช วี Plus ศึกครั้งนี้มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนยืนอยู่กับท่านวิทยากรผู้ให้ความรู้ในวันนี้นั่นเองค่ะกับอาจารย์พัชรินทร์ภูลทวีนะคะอาจารย์จากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนถามอาจารย์พัชรินทร์นะคะเกี่ยวกับ โรคติดต่อที่เรียกว่าเป็นโรคเรื้อรังค่ะ
ค่ะก็สำหรับ การอบรมในครั้งนี้นะคะก็ได้รับการประสานงานนะคะจากทีมของเทศบาลนะคะแล้วก็ร่วมมือกับทางคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาของเรานะคะก็ได้ทีมงานนะคะซึ่งเป็นอาจารย์จากหลายๆสาขาวิชาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการพยาบาลผู้สูงอายุการพยาบาลชุมชนแล้วก็การพยาบาลจิตเวชนะคะก็มาให้ความรู้นะคะในเรื่องของการดูแลนะคะการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะซึ่งให้ความรู้สำหรับอสมนะคะหรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านซึ่งเขาจะต้องมีหน้าที่ในการช่วยช่วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเราเนี่ยแหละในการดูแลสุขภาพของประชาชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ โรคเรื้อรังที่เป็นโรคที่ต้องไปดูแลมีโรคอะไรบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ก็กำลังที่เป็นที่ที่เป็นที่นิยมนะคะที่นิยมแต่ว่าก็ไม่ใช่ในทางที่ดีนะคะที่นิยมเนี่ยที่ประชาชนของเราเนี่ยเป็นเยอะโดยเฉพาะในพื้นที่ของแสนสุขของเราเนี่ยก็คือเรื่องของโรคเบาหวาน
ค่ะ เป็นมากที่สุด ค่ะ
นะคะเพราะว่าพฤติกรรมส่วนใหญ่จะทานอาหารรสหวานเนาะนะคะแล้วก็เรื่องของโรคความดันโลหิตสูงนะคะแล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
ซึ่งพอเป็นโรคเบาหวานความดันแล้วเนี่ยก็จะมีผลทำให้บางครั้งเป็นหลอดเลือดสมองตีบเนาะทำให้มีผลทำให้เกิดความพิการเนาะแล้วก็เป็นอัมพาตได้ค่ะ
สำหรับหัวข้อในการอบรมในวันนี้ล่ะคะมีหัวข้ออะไรบ้างคะ
สำหรับการอบรมนะคะก็จะมีการอบรมทั้งหมดสองส่วนด้วยกันนะคะก็คือวันนี้วันที่หนึ่งนะคะก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคเรื้อรังว่าโดยโดยทั่วๆไปเนี่ยมีมีประเด็นปัญหาอะไรบ้างนะคะหลังจากนั้นก็จะแนะนำว่ากินยังไงถึงจะห่างไกลโรคได้นะคะพอห่างไกลโรคเสร็จแล้วนะคะเราก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอสมเนี่ยจะลงไปเยี่ยมบ้านนะคะของผู้เข้ารับของประชาชนเนี่ยนะคะจะเยี่ยมบ้านอย่างไรนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการดูแลทางด้านจิตใจนะคะแล้วก็การฟื้นฟูสภาพด้วยนะคะในผู้ป่วยที่เป็นพิการหรือว่าเป็นอัมพาต
ค่ะ
ค่ะ
เราจะทำการอบรมกันทั้งหมด
สองวันค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นวันแรก
วันนี้เป็นวันแรกแล้วก็วันที่วันที่หนึ่งเนี่ยจะให้ความรู้ในเรื่องของการ
ค่ะ
นั่งในเรื่องของการความรู้ทั่วๆไปนะคะส่วนในวันที่สองเนี่ยเราจะฝึกปฏิบัติจริงเลยนะคะก็คืออสมทุกท่านเนี่ยจะได้ได้ฝึกนะคะการ
ค่ะ ค่ะ
ตรวจน้ำตาลในเลือด เจาะเองเลยนะคะการดูแลผู้ป่วยที่ใส่สายทางจมูกนะคะการดูแลผู้ป่วยที่ใส่สายสวนปัสสาวะ
ค่ะ
ค่ะก็จะได้ฝึกปฏิบัติแล้วก็ฝึกดูแลจริงๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ล่ะคะอาสาสมัครของเราเนี่ยจะนำไปใช้จริงได้ยังไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นนะคะก็คือการดูแลประชาชนในพื้นที่นะคะที่เขามีปัญหาหรือว่าสุขภาพต่างๆซึ่งบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะไม่สะดวกที่จะเดินทางมารับบริการที่สถานบริการใช่ไหมคะก็อสมนี่แหละเป็นตัวประสานแล้วก็ดูแลเบื้องต้นให้นะคะแต่สำหรับที่ใครที่มีปัญหานะคะที่ต้องดูแลอย่างเร่งด่วนหรือว่ามีปัญหาที่ซับซ้อนนะคะก็จะให้มาเป็นอสมจะเป็นตัวประสานงานแล้วก็นำนำผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยมารับการรักษาที่สถานพยาบาลต่อไปค่ะ
ค่ะเอาละค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับอาจารย์พัชรินทร์ ภูลทวีด้วยนะคะที่สละเวลาค่ะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนอยู่กับอาสาสมัครอีกหนึ่งท่านค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมนิติชาติสงครามครับอสมแล้วก็เป็นประธานชุมชนร่วมใจพัฒนาด้วยครับ
ค่ะถามพี่นิตินะคะว่าทำไมถึงมาเป็นอาสาสมัครตรงนี้ได้คะ
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ก็คือเราก็พร้อมทุกอย่างแล้วล่ะก็ก็เลยมีเวลาว่างมาก
อืม
ก็เลยทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านดีกว่าในชุมชนของเราเองก็เลยไปสมัครเป็นอสม
อืม
เพื่ออบรมเพื่อหาความรู้เกี่ยวกับ เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ก็เป็นมาถึงสิบปีแล้ว
กว่าปี
แล้วมีประโยชน์อะไรบ้างคะตรงนี้
ประโยชน์ของเราหรือกับชาวบ้าน
ค่ะ
กับชาวบ้านก็หลายอย่างนะได้ช่วยดูแลผู้ป่วยบ้าง
ค่ะ
ให้คำแนะนำเกี่ยวกับไข้เลือดออกดูแลพวกลูกน้ำยุงลายอะไรพวกนี้หลายๆอย่างแล้วพาเด็กไปอบรมเรื่องเอดส์เรื่อง เรื่องเอดส์เรื่องท้องก่อนวัยเรียนอะไรเงี้ยสามารถจะพาเด็กในชุมชนไปเข้าค่ายอบรม เดี๋ยววันที่สิบสี่สิบห้านี่ก็ไปอีกแล้ว
ค่ะ
ก็ไปอยู่เรื่อยๆ
ทุกครั้งที่มาเข้ารับการอบรมอะค่ะเราได้นำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
หลายอย่างได้ประโยชน์จากเมื่อเรามาอย่างวันนี้เรามาปุ๊บเนี่ยเราได้ละอย่างดูแลผู้ป่วยที่บ้านผู้ป่วยเรื้อรังอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรากลับไปในชุมชนของเราเรารู้แล้วชุมชนเราว่ามีใครบ้างที่ เป็นผู้ป่วยเรื้อรังเราก็จะไปบ้านนั้นเลยไปหาแล้วก็ไปคุยกับพูดไปคุยกับเขาตามที่เราได้อบรมมาวันนี้รู้ว่าเออว่า
ค่ะ
เขาเป็นแบบที่เราอบรมมาไหม
ค่ะ
เราก็ดูแลคือแบ่งเบาภาระกับทางทางบ้านเขาอะกับโรงพยาบาล
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้ามาเป็นอาสาสมัครตรงนี้
ก็ดีก็ภูมิใจ ภูมิใจที่เราได้ช่วยเหลือชาวบ้านคนในชุมชน ให้ชุมชนอยู่ดีมีสุข ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะฝากอะไรไปถึงอาสาสมัครท่านอื่นๆหรือว่าผู้ที่อยากจะเข้ามาเป็นอาสาสมัครตรงนี้บ้างไหมคะ
ครับถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ควรจะเข้ามาช่วยดูแลสังคมเรา
ค่ะ
ช่วยสังคมของเราอยู่ดีมีสุข
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับพี่นิติด้วยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมก็ได้ทราบถึงรายละเอียดของโครงการกันไปแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวไปพบกับสรุปความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีบางแสน
สิ้นสุดการรอคอยกับศึกแสนสุขครับครั้งที่ สามสิบห้า การแข่งขันฟุตบอลและฟุตซอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองบางแสน ชิงถ้วยจากท่านสนธยาคุณปลื้มนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรี เทศบาลเมืองแสนสุขเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านร่วมชมและร่วมเชียร์การถ่ายทอดสดพิธีเปิดศึกฟุตบอลและฟุตซอลแสนสุขครับครั้งที่ สามสิบห้า ในวันศุกร์ที่ เก้า มีนาคมพร้อมชมฟุตบอลคู่พิเศษนัดเปิดสนามระหว่างพัทยายูไนเต็ดปะทะศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี สดจากสนามเทศบาลเมืองแสนสุขตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาและชมคู่ปิดสนามพร้อมชมพิธีปิดการแข่งขันในวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เอช วี Plus ศึกครั้งนี้มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงให้บริการฟรีติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่บริการฟรีบริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
เทศบาลเมืองแสนสุขได้ประชุมเตรียมความพร้อมสำหรับคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลสองโดยมีนายสันติพลพัสงวนผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดชลบุรีได้บรรยายขั้นตอนเกี่ยวกับการดำเนินการเลือกตั้งให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งของเทศบาลเมืองแสนสุขรวมถึงข้อกฎหมายที่ควรทราบเพื่อการทำหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแสนสุขที่ว่างลงสองตำแหน่งทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้กำหนดการรับสมัครผู้ที่มีคุณสมบัติจะลงสมัครสมาชิกสภาเทศบาลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มีนาคมนี้และจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่จะถึงนี้ ในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา เทศบาลเมืองแสนสุขได้ทำการประชุมประชาคมร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิ ประธานชุมชน และคณะกรรมการชุมชนทั้ง สิบเก้า ชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข โดยการประชุมประชาคมในครั้งนี้ ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ทำการเก็บรวบรวมถึงปัญหาในด้านต่างๆของชุมชนในเขตเทศบาล เพื่อนำไปสู่การจัดทำโครงการ และการทำแผนพัฒนา สาม ปีของเทศบาล ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน สอง ด้านเศรษฐกิจและท่องเที่ยว สาม ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สี่ ด้านสังคมและคุณภาพชีวิต และ ห้า ด้านบริหารการจัดการ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือกันของทุกภาคส่วน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองบางแสนอย่างยั่งยืนและมั่นคงต่อไป กองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุข ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการเรียกจัดเก็บค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประกอบการค้าในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข ได้เปิดให้ผู้ประกอบการค้าต่างๆที่มีใบอนุญาตหมดอายุในเดือนธันวาคม มาชำระค่าธรรมเนียมอนุญาตได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเปรียบเทียบปรับ ซึ่งหากพ้นกำหนดจะต้องเสียค่าปรับร้อยละยี่สิบของค่าธรรมเนียมอนุญาตและหากไม่มาชำระเกินหนึ่งปี ทางเทศบาลจะถือว่ายกเลิกกิจการ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เวลาของรายการสวัสดีบางแสนก็ได้หมดลงแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดค่ะ มีเรื่องที่อยากจะร้องเรียนนะคะ รวมไปถึงมีเรื่องที่อยากจะแนะนำก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะ เข้ามาได้ที่เดิมเลยค่ะ ทาง สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ พิมพ์ ที วี และตามด้วยข้อความนะคะ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะ ทางฮอตไลน์สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง รวมไปถึงด้วยสำหรับช่องทางสุดท้ายนะคะ สามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะชมรายการของเราย้อนหลังนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล